ถ้าแม่อยากได้ถ้าบ่ได้หนูก็บ่จักสิว่ากันหนูก็มีส่ำนี้ล่ะเว้าให้เขาลิโตนเขาโลด
บ่แม่นกายแล้วบ่นี่
บ่เฮ็ด
กายทางไป โค้งนั่น กูก็บ่ย้านดอกว่ายังอยู่ในอำนาจอยู่
กูให้ยายพันยายพันบ่รับ
บ่ได้ย้านเดะแต่ว่าย้าน ยายนี่ล่ะ โอ้ย
อีห่าหมูมึงอย่าฮ้อง
อิหยังอะ
อีห่านี่
อิหยังสู
คนคนคน
อีหยังวะ
คนคน
ฮะ
ตกใจยาย
กูหลับตาได้บางหันนี่
โอ้ยมันบ่แม่นคนเด้บอน
มึงอย่าเว้าคน
คน
คนเป็นหยังคืออยู่แนวนั้น
กูบ่เห็น
คนคนคน
อีห่าโบ
อุ้ยตี 2เลยมึง
โอ้ยคนหาไต่กบแต่พอมึงยัง